เฮ้ย
ขายบุญออกไปบุญ บอกไปสามแล้วมันท่านเหลือสี่โมงเลย ให้สาม สี่โมง
ได้หนึ่งตัว
ไหนดู
แต่อยู่ในนู่นน่ะไปไต่ตรงนู้นน่ะ
มากเลย เฉยๆก็เลยไม่เห็น นี่ไง
เส้นนี้ถุงเขียวเนี่ย
แล้วอันนี้ใครจองตลาดจองอีกหรือเปล่า โอ้เต็มเลย
จับตั้งไหนผม
อันนี้จับเป็นเหรอ ตัวน้อยๆก็จับเป็นด้วย
อย่าโทรมาแมว เกียด
เขียด
นี่ไงเขียดอีกตัวนึงเนี่ยเนี่ยเขียดอีกตัวนึงตรงนี้ข้าวหอมเนี่ย นี่ตัวน้อยอีกตัวนึง นี่
ไปแล้วไปแล้วของหอมไปแล้วจับของหอมจับ
โอ้จับอะไร
จับไป
นั่นตอด มันตอด มันตอด มันตอดรู้ไหมมันตอด
มันตอดได้เหรอ จับอีกจับอีกมันกระโดดออกจับปุ๊บจับแล้วมันกระโดดออก
อันอันนั้นเขียดดี
กินไม่ได้เหรอกินได้ไหมเนี่ย
เขียดได้ไหมเขียดได้หนู
อันนี้กินไม่ได้เหรอ
เนี่ยทำนี่หรอ
เฮ้ย
ขายเบิดหรอกเนี่ยบุญ ยังไงเราจะพอขาย ขายออกไปแดกเคียงหมดเลยไปบุญเอาไปอันนี้ เจียมเจียมกำกำ
นี่นะมีอะไรก็ผูก
โอ้ยมันอ๋อได้ขึ้นง่ายๆนะตัวบัว น้ำมันเลิกถ้ามันเลืองได้ตัวกูเลยว่าน้ำน้อยไปจังสิ